One, two, three, four. Yeah, come on, baby, you don't second down.
หลังตัดสินใจมานานครับว่าเราจะ กินอะไรกันดีสุดท้ายเราก็ได้ เลือกร้านนี้เพราะว่าไอ้เฮียเนี่ย ครับผม นะครับ ไปร้านไหนมาครับไม่ว่าสามร้อยกว่าบาทมันก็บอกแพง มันก็บอกไม่ถูกใจสุดท้ายมันก็มาร้านนี้ มันบอกว่าจะมาร้านนี้แต่แรกก็จบแล้ว ไอ้เดินวนไปวนมาเรามาดูกันดีกว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างเมนู น่ากินมากครับปลาแซลมอนร้านนี้
อืม ก็ร้านนี้ชื่อ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรวะ
No.
อ้าวไม่ใช่ก็ชื่อร้านfuku
ฟุคุไอ้สัตว์
เมนูอาหารก็จะเน้นไปที่พวกซูชิแล้วก็ ปลาดิบ ร้านนี้ปลาแซลมอนน่ากินมาก แล้วจะไม่ติ๊กเมนูกันก่อนเหรอ พอดีอ่าน
ก็ตอนนี้สี่เก้าเก้าเป็นโปรโมชั่นอยู่ฮะแล้วก็สองชั่วโมง
ใช่สองชั่วโมง
ร้านนี้เป็นร้านเล็กอ่าก็จะมีแต่ครัวเย็น
ใช่แต่ถ้าร้านร้านร้านร้อนจะอยู่อยู่ฝั่งมุมตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ร้าน
ก็จะมีพวก
คืออีกร้านหนึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ใช่มันมีของร้อนด้วย
อ่าร้านนู้นก็จะแพงกว่าอีกประมาณร้อยหนึ่ง
ใช่แต่ว่าเราเลือกร้านนี้เพราะว่าของร้อนมันกับมันเป็นของทอดซะเยอะไม่ไม่ได้สนใจขนาดนั้น
อืม คือของร้อนก็จะมีพวกหัวปลาไก่ทอดอะไรพวกเนี้ย
แต่เราติ๊กเมนูกันก่อนดีกว่า
โอเคเอามึงเลือกเลย
สโนไวท์นี่คือ
สโนไวท์คนแคระทั้งเจ็ดไอ้เหี้ย
อะไรครับ ไม่เห็นมีรูปเลยครับ ไม่มีรูปนะครับ
อ่านสินี่ไง คานี้ไง
คานิคืออะไรครับ
ไอ้เหี้ยปูปู cucumber เอบิโกะ cucumber ก็แตงกวาเอบิโกะไข่กุ้ง
งั้นเราเลือกเป็นที่เอาแบบง่ายๆก่อนเลยไหม
ว่าเอาแม่งหมดเลยไหมล่ะ
อย่างละหนึ่งไหม
เออยังไงก็อันนี้โลเป็นซูชิฟิวชั่น
อืม
โลตัวนี้ โฟกัสก่อนแป๊บนึง เป็นซูชิฟิวชั่นอ่าแล้วก็มีพวกข้าวปั้น ข้าวปั้นดิบ มีข้าวปั้นโดน burn
ใช่
burn ดิ
ไอ้เหี้ยมึงมึงเอาก่อนเอาอะไร อย่างละหนึ่งก่อนไหม
ไอ้เหี้ยดิ
อุ้ยแต่มันเยอะอยู่นะ
เออว่ะ
หนึ่งที่มีสี่ชิ้นสี่ชิ้นเลยนะ
ท้องแซลมอน
จัดไปหนึ่ง
เดี๋ยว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 คือมึงกินใช่ไหม
กินดิ
เออเอากินก็เอาดิ
หนึ่งดิ รออะไรล่ะครับ อุ้ยแล้วก็มี ข้าวปั้นเบิร์นนี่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  ต้องนี่เลยหนึ่ง ดิบ
อ่ามันมันจะมีข้าวปั้นบันไดอ่ะ
ปูอัดโอซาก้า อันไหนอ่ะ
นี่ไงจำนวนชิ้นอ่ะสี่ชิ้นอ่ะ
ใช่
มีมี
อยู่นู่น
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านฮะก็จริงๆร้านนี้ผมเคยมากินละผมแนะนำให้มากันเพราะว่ามันอร่อยจริงๆแซลมอนที่นี่สดมากฮะอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์
เอาแค่นี้ก่อนไหม
ชั้น ชั้นชั้นชั้นสองฮะก็น่ากิน
เอาอะไรดีวะ
มันยังเลือกไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าไหนมันหน้าตายังไงบ้าง อันนี้คืออันไหนครับ อันนี้คืออันนี้
ก็ช่วงนี้ก็ปล่อยมันสั่งไปครับ
แล้วอันเนี้ยครับ
อันนี้เป็นครัวฮะไอ้ที่เห็นส้มๆนั่นนะแซลมอนล้วนๆเลยร้านเนี้ยผมชอบมากเลยตรงที่ว่าแซลมอนเนี่ยมันสดมาก
ก็คือ
คือ ทางร้านเนี่ยได้นำเข้าแซลมอน
เอางั้นเอาลองสองซอสเลยแล้วกันครับ
ทุกวันนะฮะอันนี้ก็เป็นที่เจ้าของร้านบอกมา
ด้านบนนี้เป็นโลนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผมว่ากิน
ครับผม
ราคาห้าร้อยเนี่ยเข้ามากินโลนึงเนี่ยก็แบบ
อ่าได้ครับตัวนี้ตัวนี้อยู่ไหน
โอ้โห เต็มแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ถึงเวลารอคอยในการรับประทานอาหารเราสั่งไปเกือบครบทุกอย่าง
โดยรวมๆก็สั่งไปเยอะนะ
ใช่เกือบครบทุกอย่างแต่ว่าที่เราไม่สั่งก็คือเป็นพวกอ่าที่ไม่มีแซลมอนอยู่เลยเราจะไม่สั่ง
เออเพราะมาร้านนี้เราก็อยากกินแซลมอนน่ะ
เราจะสั่งเฉพาะที่มีแซลมอน ใช่เราเห็นที่เขาบอกว่าต้องรอนานเราไม่รู้ว่าต้องรอนานเราก็เลยสั่งไปตอนนี้เราจดไปสองแผ่นนะรอดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพราะนี่เป็นครั้งแรกผมที่ได้มาลอง
คือจริงๆเคยกินร้านนี้แบบเป็นอ่าจานเดียวอะไรอย่างนี้มาก่อน
เออใช่เป็นจานเดียวคือมันรสชาติโอเคมาก
รสชาติดีมากก็ต้องรอดูฮะว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
นี่เป็นอย่างแรกที่มาถึงนะครับหน้าตาดูก็จริงๆมันก็ทั่วไปครับอันนี้เรารอดูวันที่มันเด็ดกว่านี้ดีกว่ามากินเลยดีกว่าสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วครับผม
มาแล้วดูหน้าคนพูดด้วย
สิ่งที่เรารอคอยมาแล้วครับผมหลังจากเรารอประมาณห้านาที
มันหิวจังไอ้
สิ่งที่เราต้องการก็จะมา
เบ้า
กูใกล้แล้วเนี่ย
กูตลก กูตลกแล้วกูขายไม่ได้
กูใกล้แล้วถึงเวลาลองหรือยัง
ก็
เรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าขอชิมบนสุดก่อนผู้ชนะแห่งความสำเร็จก็ไม่มีอะไรมาก
เมื่อกี้มึงรีบแดกเลย
นี่ครับผมเขาว่ากันว่าวิธีการกินแบบนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
คือต้องเอาวาซาบิมาแยกกันอ่า
ชิม อื้อหือไม่ฉุนของไม่ฉุน
มาฮะต่ออันนี้ก็
ตัวใหม่มาแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้พอดีเมมเต็มอะก็อันนี้อาหารก็มาเรื่อยๆแล้วนี่
ตัวนี้น่ากินมาก
ตัวนี้น่ากินมากแต่เมื่อกี้ยังไม่ยอมกินเออเอาอันนั้นอันไหนหมดแล้วเอา แล้วก็มี
เป็นพวกอันนี้กินไปละ อันนี้เป็นท้องปลาแซลมอน
ท้องแซลมอน
ใช่อันนี้เป็นเนื้อปลาแซลมอน
ไหนท้อง
ตรงเนี้ยช่วงท้องมัน
อืมกูก็กินแต่เนื้อ
ใช่ อร่อยท้องอร่อยกว่าเนื้อ
ไหนผมขอลองท้องสักชิ้นหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหถ่ายไปถ่ายไปถือไปลำบากว่ะ
คือพอจะรู้แล้วว่า อันเนี้ย
ตัดเลี่ยน
ใส่อะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้ถ่ายแบบ เนี่ยแป๊บหนึ่ง อืม อืม
หอยเชลล์มา
ของใหม่มาต่อเรื่อยๆเลยของเก่ายังไม่ได้กินเลย
หอยเชลล์ รู้สึกว่าหอยเชลล์จะไม่ผ่านนะ ในความรู้สึกผม
หอยเชลล์ อืม
ผมต้องลองชิมก่อน ขอชิมหน่อยแล้วกัน อร่อยว่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกูกินมือเดียวไม่ได้นะเว้ย
ลองดูดิ
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
ไม่ต้องจิ้มเลย จัดเลย เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาลองนี้ดีกว่า
ใช่อันนี้
อืม
เอาชิ้นมา
อันนี้ก็
ไม่ต้องจิ้มแล้วล่ะมันคงคู่กันละ
เออ ก็ถ้าผมหนีบแล้วไม่เป็นรูปเป็นทรงก็ อืม
มาเรื่อยๆเลยครับผม
แม่งปิดไอ้เนี่ย
กินไม่ทันแล้วครับผม
ถึงจะแทนหน่อย
กินไม่ทันแล้วมามาเยอะมากเลย
เหี้ย ไข่แซลมอนแม่งปิดใส่แขน
เนี่ย มาจานละ นี่ก็มาอีกชุดหนึ่ง
อันนั้นเป็นแซลมอนเบิร์น
ใช่ เราต้องลอง
เดี๋ยวอันเนี้ยลองแล้วว่ามันอร่อย อร่อยมาก เออ มันลองอันนี้ดีกว่า อันนี้ไข่กุ้งธรรมดา
ใช่ มา
อือหือหน้าอย่างเหี้ย
อืมโอเคแต่ว่า อันนี้อันนี้เจ๋งว่ะ
เจ๋งกว่า อืม อันนี้เป็นอารมณ์เหมือนเนื้อย่างเลย
ลองชิ้นต่อไป
ชิ้นเดียวกันป่ะเฮ้ย
ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะชิ้นเดียวกันป่ะ
มันแบบเดียวกัน
แล้วอันนี้
อันนี้น่าจะ เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่ ไข่กุ้งด้านบน ให้อารมณ์ออกกูว่านี่คือคาเวียร์นะ
ไหน อือหืออืม
อืมอันนี้อร่อยกว่า
อืมอร่อยอืม
อืม อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยสุด
นี่คำหนึ่งมา
ไอสัตว์เอา เอาไข่ปลาไปไกลกู แม่ง
ทำไมวะ
แตก
อืม ไม่สุดยอดจริง
ไอ้ที่อันนี้อร่อยจริง
อืม
คือซอสอ่ะ มันมันเหมือนแบบ พริกไทยนะ
อืม
กล้องสั่นหน่อยก็ นะฮะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
กินอยู่อ่ะ อืม อืม
มีปูอัดด้วยนะ ปูอัดอร่อย แม่งอร่อยทุกอย่างเลยที่เหมือนเหมือนอวยเลยแบบ
เหมือนอ้วนนะ อยากรู้ก็มาลองเลย แล้วมันอร่อยจริงๆ โอ้ วาซาบิ ขอกินนี้หน่อยตัดเลี่ยน
เค็มเค็มเค็ม
ขอให้มันตัดเลี่ยนกูได้อะพอแล้ว มาเอาอันนี้คนละชิ้น นี่กินกันเร็วมากเลยเนี่ย
กูว่าหิวมากกว่า